สวัสดีครับผมเจเจกฤษณภูมิพิบูลสงครามนะครับผมอายุ 24 ปีครับ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากวัยนี้ก็คือ เราไม่ควรจะมองที่เป้าหมายอย่างเดียวครับ เราควรจะหันกลับไปมองอดีต appreciate กับมันว่าเราผ่านปัญหาเราผ่านอุปสรรคมาได้มากมายแค่ไหนแล้ว แล้วก็อย่าลืมขอบคุณตัวเองในวันที่ตัวเองท้อหรือว่าเหนื่อยนะครับ
Listen to the Cloud เรื่องที่ The Cloud อยากเล่าให้คุณฟัง
Coming of Age บทเรียนชีวิตของผู้คนหลากหลาย และสิ่งที่พวกเขาเพิ่งได้เรียนรู้ในวัยนี้
สวัสดีค่ะ ก็นี่คือรายการ Coming of Age นะคะ วันนี้แขกรับเชิญของเราเนี่ยเป็นทั้งศิลปิน ไม่สิเป็นนักแสดงมาก่อนเนอะแล้วก็เราเพิ่งเห็นเขาในบทบาทศิลปินอย่างเต็มตัวที่ทำเพลงเองแต่งเพลงเองดำเนินรายการโดยพิมพ์อนัทกุลค่ะ
ปาริชัดคำวาดค่ะ
ค่ะ แล้วก็เราอยู่กับเจเจกฤษณภูมิพิบูลสงคราม สวัสดีค่ะเจเจ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็2 ปีที่แล้วถ้าเจเจยังจำได้พวกเราเคยมาคุยกันครั้งหนึ่งเนอะ
ครับ ครับ
ตั้งแต่ตอนนู้นก็มีอยู่คำถามหนึ่งที่เราเคยถามเจเจว่าเอ้ยนอกจากที่เป็นนักแสดงแล้วอะยังมีอะไรที่เจเจยังอยากทำอีกบ้างเจเจบอกเราว่าอยากเป็นนักร้องซึ่งนักร้องอะก็อยากร้องเพลงฮิปฮอป
ครับ ครับ
ซึ่งล่าสุด ก็เป็นแนวนี้เอ้
ผมทำได้แล้วครับครับ
ย
เย
<laughs> เย้
้
เรา
เป็นยังไงบ้างคะ มันต่างจากที่คิดไว้ไหม
ถามว่าต่างไหมมันก็ ไม่ค่อยต่างจากที่เรานึกภาพไว้อะครับ แต่ว่าถามว่าแบบเรื่องความยากอะไรเงี้ยตอนที่เราจะเริ่มทำตอนนั้นเราคิดว่ามันง่ายกว่านี้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอเริ่มทำจริงแล้วมันก็ยากครับยากมาก
ทำไมต้องเป็นเพลงฮิปฮอป
คือผม มันเป็นความบังเอิญด้วยครับ มันต้องแบบเล่าย้อนไปก่อนนะครับโอเค
ได้เล่าเลย
คือตอนช่วงประมาณผมอายุประมาณ14 15อะไรเงี้ยครับช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่แบบ เหมือนผมอยู่ที่เชียงใหม่อยู่แล้วก็ แบบเหมือนเพื่อนเพื่อนเพื่อนหรือว่าในแบบ กลุ่มเพื่อนหรือว่าเด็กเด็กๆตอนนั้นนะเขาจะใช้วิธีการฟังเพลงโดยการโหลดจากเว็บเถื่อนนะครับ เออ
เว็บบิด
เว็บบิดแล้วก็ทีเนี้ยคือพอผมได้โทรศัพท์เครื่องแรกตอนนั้นมาแล้วแบบผมก็คิดว่าเออการที่เราจะแบบอุดหนุนศิลปินที่แบบเป็นลิขสิทธิ์แท้มันก็คงจะดีอะไรเงี้ยเราก็เลยเข้าไปใน iTunes แล้วเราก็ หาเพลงฟังอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเจออันนึงเป็นของ Kid Ink ครับเป็นศิลปินฮิปฮอปฝั่งอเมริกา ตอนนั้นผมก็ไม่รู้จักด้วย แล้วผมก็เลือกจากปกอัลบั้มอะครับ แล้วก็กดเข้าไปซื้อ แล้วพอฟังปุ๊บ เอ้ามันเป็นเพลงฮิปฮอปแล้วหลังจากนั้นเราก็ฟังมายาวหาฟังเรื่อยๆอะไรเงี้ย มันเลยซึมเข้าไปแล้วแบบทำให้เราชอบ ครับ
อืม
แล้วผมรู้สึกว่า ฮิปฮอปมันจะมีความแบบ มันจะมีความ real กว่าเพลงแนวอื่นอะไรเงี้ย ผมก็เลยชอบครับ
เหมือนมันเล่าเรื่องตรงๆ
ใช่ใช่ครับ
โดยที่ไม่มีฟิลเตอร์อะไรมากอะไรประมาณนี้ป่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็เลยฟังเพลงแบบนี้มาโดยตลอด
ใช่ครับก็ฟังแบบนั้นมาโดยตลอดครับจนแบบ ช่วงที่เริ่มทำนายไปนายครับ ก็ทำให้เริ่มเราเริ่มที่จะลงมือทำแบบเริ่มมาทำแบบจริงจังลองทำอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเออจริงๆแล้วเราก็ทำได้อะไรเงี้ยก็เลยแบบหลังจากนั้นก็เลยแบบโอเค พอจบจากนายไปนายเราก็จะไปต่ออะไรเงี้ยมันเลยทำให้แบบ ระหว่างที่ทำนายไปนายแล้วก็หลังจากจบออกมาแบบผมพยายามเรียนรู้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเขียนเนื้อ สไตล์แต่ละสไตล์มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ แบบลงลึกแบบจริงจัง
อืมลงลึกที่ว่าคือเจเจศึกษายังไงอะคะ
คือผมจะเน้นคือผมเป็นคนที่ไม่ได้รู้ทฤษฎีดนตรีครับผมก็จะใช้วิธีการฟังเอาว่าแบบจังหวะมันเป็นประมาณไหน flow ที่แรปเปอร์แต่ละคนใช้มันเป็นยังไงน้ำเสียงโทนอะไรเงี้ยครับก็คือจะฟังหมดทุกอย่าง ฟังแม้กระทั่งแบบ การทำ dynamic ในการแรปในเพลงหรือว่าคำท้ายที่เขาใช้ในการแบบคล้องจองการ rhyme อะไรเงี้ยเขาแบบใช้คำอะไรบ้างมันไปสัมผัสอะไรตรงไหนบ้างอะไรเงี้ย เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะมาช่วยผมในการเขียนอะไรเงี้ยครับ
อื
อืม
มแล้วพอเป็นศิลปิน อย่างที่เคยอยากเป็นแล้ว บทบาทศิลปินกับนักแสดง ชอบอันไหนมากกว่ากันนะคะ
เออ มันผมว่ามันคนละแบบครับคือการเป็นนักแสดงมัน challenge ตัวเราที่แบบว่าเราจะต้องไปเป็นคนอื่นนะครับ แต่ว่าการเป็นศิลปินมันคือการ represent ตัวเองอะไรเงี้ยมันก็จะมีความ ผมก็ชอบมันทั้งคู่แต่ว่าอาจจะเป็นคนละมุมอะไรเงี้ยครับ คือผมก็ชอบการแสดงที่มัน challenge เราว่าเราเอ๊ะสมมติว่าเราได้บทนี้มาเราจะทำให้มันแบบ unique มากได้มากขนาดไหนอะไรเงี้ยส่วนเรื่องการเป็นศิลปินมันก็ผมก็ชอบตรงที่ว่าแบบเราจะหยิบหรือว่าขุดคุยเรื่องราวของเรามาเล่ายังไงให้มันน่าสนใจอะไรเงี้ย ครับ
ทีนี้แบบตอนแรกอะทำงานแสดงมาตลอดใช่ไหมแล้วก็เล่นเป็นคนอื่นมาตลอด
ครับ ครับ
พอต้องมาทำเพลงแล้วต้องแบบว่า express ตัวเอง
ครับ
ขนาดนั้นมันลำบากไหมคะตอนแรกเออ
ยากยากมากครับ เพราะว่าอย่างพอเราเป็นศิลปินปุ๊บอะเราจะต้องพูด เกี่ยวกับเรื่องตัวเองหรือว่าประสบการณ์ที่เราเจอผ่านการเขียนเนื้อใช่ป่ะครับและยิ่งพอผมเป็น เขาเรียกว่าอะไรดีแบบเป็นมือใหม่ด้วยครับแบบเพิ่งมาทำอะไรเงี้ยแล้วเราก็พยายามจะหยิบจับเรื่องราวของเราหรือว่าประสบการณ์ของเรามาเล่าแต่ในขณะเดียวกันคือเรื่องราวหรือว่าประสบการณ์ตรงนั้นนะมันทำให้เราเกิดความรู้สึกใช่ป่ะครับแต่ว่าบางเรื่องเนี้ยคือมันก็ความบางความรู้สึกเราก็ยังไม่ยอมรับเลยอะไรเงี้ยครับหมายถึงตัวเราเอง
อืม
ครับผมพูดรู้เรื่องไหมครับ
รู้เรื่อง <laughs> ยกตัวอย่างยกตัวอย่างประมาณไหน
เออครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น สมมติว่าเราไปเจอเหตุการณ์หนึ่งมาที่แบบ มันส่งผลต่ออารมณ์ของเราอย่างเงี้ย จนแบบบางทีมันทำให้เรา รู้สึกมากเกินไปจนเราไม่ยอมรับมันอะไรเงี้ยครับ
อืม
เหมือน ผมว่ามัน เออผมไม่รู้จะยกตัวอย่างยังไงอะ มันเหมือนสมมติว่าคนเกิดอุบัติเหตุแล้วยังช็อกอยู่อะครับหมายถึงว่ามัน realize ความรู้สึกไม่ทันอะไรเงี้ย
อ่าอืม
แล้วเราก็พอมันพออย่างผมเนี้ยพอเรา realize ความรู้สึกไม่ทันปุ๊บเราก็แบบปล่อยมันผ่านไปอะไรเงี้ยจนเราสนใจเรื่องนี้แล้วเราจะหยิบมันมาทำอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราต้องกลับไปค้นความรู้สึกในอีกรอบว่า
อืม
เออจริงๆแล้วที่เราเจอเหตุการณ์แบบนั้นนะเรารู้สึกอะไรกับมันจริงๆถ้าสมมุติว่าเลิกกับแฟน ถ้าเรามองเผินๆมันก็อาจจะอ๋อเสียใจแหละแต่ว่าข้างในนั้นมันก็อาจจะมีความแบบเสียใจน้อยใจความผิดหวังนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับ
อืมชีวิตของคนอายุ24มันซับซ้อนขนาดนั้นเลยเหรอ
มันอาจจะเป็นที่ตัวผมด้วยและยิ่งเราเป็นคนที่ เราจะต้องเล่าเรื่องราวของเราผ่านเพลงให้คนอื่นฟังเงี้ยเราก็จะต้องเป็นคนแรกที่ รู้ดีที่สุดแล้วรู้ให้เยอะที่สุดเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเราเองอะไรเงี้ย มันเหมือนมันได้ทำความเข้าใจตัวเองด้วยครับ อืม
พอต้องกลับไปแบบว่าขุดคุยใช้คำว่าขุดคุยถูกหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าไปเหมือนแบบไป
ครับ พูดคุยครับ
ทำความรู้จักกับตัวเองจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาเจเจรู้จักตัวเองเพิ่มขึ้นไหมอะ
เพิ่มขึ้นครับแล้วผมรู้สึกว่ามันกลายเป็น
อืม
<coughs> เรื่องที่ดีด้วยซ้ำที่เหมือนบางอย่างมัน ปลดล็อกเราด้วยครับมันคือบางอย่างมันเป็นปมในใจเราแล้วพอเรายิ่งไปขุดคุยมันยิ่งทำให้เราแบบ เหมือนวางก้อนหินก้อนนั้นลงอะไรเงี้ยอย่างเช่นเพลงใน EP เนี่ยครับชื่อ Passion and Patience ใช่ไหมครับแล้วก็เพลงที่เป็น Introduction ชื่อเพลงว่านิมมานอะไรเงี้ย คือเนื้อหาในนั้นมันก็จะเล่า เหมือนประสบการณ์วัยเด็กแล้วก็เรื่องที่ผมเจอมาทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยอย่างเช่นมันจะมีท่อนหนึ่งที่พูดเรื่องแบบ แบบว่า วันที่ฉันร้องไห้ป่วยอยู่บนเตียงพ่อฉันโอบกอดคอยอยู่ข้างเคียงตอนที่แม่เหลือเงินอยู่แค่ร้อยเดียวยิ่งทำให้ฉันเติบใหญ่แล้วก็พากเพียรอะไรเงี้ย คือตอนเด็กๆพอเวลาผมป่วยอะไรเงี้ย พ่อผมจะเป็นคนที่แบบมานอนเฝ้าที่โรงพยาบาลเสมอ ทุกครั้งทุกรอบอะไรเงี้ยซึ่งผมลืมเรื่องราวเหล่านี้ไปแล้วด้วยนะครับแต่ว่าพอต้องมาเขียนเพลงนี้ผมกลับแบบจำโมเมนต์เหล่านั้นได้ดีเลยอะไรเงี้ย ส่วนเรื่อง คุณแม่เหลือเงินอยู่แค่ร้อยเดียวก็คือตอนมันก็จะเป็นช่วงตอนที่ผมเด็กๆที่แบบมันเหมือนเป็นภาพที่แบบติดตาผมแล้วก็แบบอยู่ในหัวผมมาตลอดแล้วผมก็ไม่กล้าเล่าให้ใครฟังด้วยแล้วตัวผมเองก็ยังไม่ได้ยอมรับเรื่องเหล่านั้นอะไรเงี้ย จนแบบพอเราได้มาทำ EP นี้เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเล่า สิ่งที่มันอยู่ในใจเรามาตลอดที่แม้แต่เราเองก็ยังไม่กล้าพูดอะไรเงี้ย แบบเอามาเล่าให้คนอื่นฟังเพราะว่า อย่างน้อยที่สุดแล้วพอเราจะเป็นศิลปินปุ๊บผมคิดว่าเราควรจะจริงกับคนฟังให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ผมแบบยอมรับเรื่องเหล่านี้แล้วก็นำมาเล่าให้ทุกคนฟัง อืม
อืม ซึ่งมันก็ทำให้ สบายขึ้น
สบายขึ้นครับ
อืม
ดีเลยครับ แล้วมันก็เหมือน แบบเขาเรียกว่าอะไรลบข้อครหาที่แบบคนอื่นมีต่อผมว่าแบบโอ้ผมแบบสบายตั้งแต่เด็กบ้านรวยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ครับอืม
อืม กำลังจะ25ปีหน้าแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งวัย25มันก็ดูแบบเป็นวัยที่กำลังก้าวไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวเนาะแต่ว่าด้วยความที่เจเจทำงานมาตั้งแต่เด็ก
ครับ ครับ
เรารู้สึกไหมว่า25มันเป็นก้าวสำคัญ
อืมไม่ครับ คือผมรู้สึกว่า มันสำคัญมาสักพักแล้วอะครับ <laughs> เพราะว่าแต่ละก้าวอะไรเงี้ยเพราะมันอาจจะเป็นเพราะว่าผมแบบทำงานแบบตั้งแต่เด็กด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้มันก็คือมีปัญหาตรงที่ว่าแบบเหมือนหน้าความรับผิดชอบเรามาเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่ว่ามันก็ยังมี moment ที่เรารู้สึกว่าเรายังทำตัวเด็กอยู่อะไรเงี้ยผมก็เลยแบบช่วงเนี้ยมันมีคำถามเกิดขึ้นกับตัวเองว่าเอ๊ะ สรุปว่านี่เราเป็นผู้ใหญ่หรือยังวะหรือว่าเรายังเด็กอยู่เรายังทำตัวสนุกได้อีกมากแค่ไหนหรือว่าเราควรจะจริงจังกับตัวเองได้แล้วว่าเราควรจะเริ่มทำอะไรสักอย่างอะไรเงี้ย
ความเป็นเด็กที่ว่าคืออะไรที่บอก
ผมคิดว่าผมยังใช้ เวลาว่างอย่างเปล่าประโยชน์อยู่นิดนึงอะไรเงี้ย <laughs> เข้าใจครับหมายถึงว่า เราคือเวลาว่างเราก็ควรจะชิลมันก็ใช่แต่ว่าหลังๆมาคือแบบผมรู้สึกว่าเอ๊ะเรา จะชิลอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหนหรือว่าเราควรจะหาอะไรทำเวลาที่เราว่างอะไรเงี้ย
หรือว่า ยังไม่ได้ตั้งเป้าหมายของตัวเองหรือเปล่าในสิ่งนี้หรือเปล่าที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรายังเป็นเด็กอยู่สมมติว่าคนที่จะเออสมมติว่าเป็นวัยทำงานก็อยากจะเริ่มทำงานเอ้ยต่อไปอยากจะมีบ้านมีรถหรือว่า
ครับ อืม
มีอะไรอะไรอย่างนี้เรามีหรือยัง
ก็ หมายถึงว่าถ้าเป้าหมายแบบนั้นมันก็มีอยู่แล้วครับ
อื ม
แต่ว่าหมายถึงว่า เรื่องแบบ อย่างผมแบบอยากลองทำธุรกิจดูอะไรเงี้ยแต่ว่า มันก็ไม่มีเวลามานั่งสักทีพอมันมีเวลาว่างปุ๊บเราก็แบบ เออชิ
พัก
อ่าชิล
ลๆพักๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบหลังๆมาพอเรา ทำงาน ปุ๊บแล้วเราก็หันกลับเอ๊ะจริงๆแล้วเราเริ่มอันนี้ไว้นี่หว่าแล้วเราจะไปต่อมันเมื่อไหร่วะ แล้วก็ลืมอะไรเงี้ย ผมก็ยังรู้สึกว่า เอ๊ะสรุปแล้วว่านี่เราโตเป็นผู้ใหญ่จริงๆแล้วหรือยังอะไรเงี้ย ครับผม
อื
มันเหมือนกับว่าเป็นแบบ
ม
วัยรุ่นปลายๆที่จะเกือบจะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ยังงงๆว่าเอ๊ะ ยังไงดีวะอะไรเงี้ย
แต่ชีวิตวัยรุ่นของเจเจที่ต้องทำงานไปด้วยเหมือนวัยรุ่นคนอื่นๆไหมชีวิต
อืม
ทั่วไปอะไรเงี้ย
มันผมว่ามันก็ไม่เหมือนซะทีเดียวครับหมายถึงว่าเราจะต้องเอาเวลาของเราไปทำงานไป ทำในสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบมันอาจจะไม่เหมือนกับคนอื่นที่ว่าแบบอ๋อโอเคมีเรียนอย่างเดียวหรือว่าบางคนอาจจะแบบ ทำงานหลังจากที่ ไม่ได้เรียนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ของผมคือมันทับซ้อนกันไปหมดเลยอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ยังดีตรงที่แบบ ผมยังหาเวลาที่จะแบบ ใช้ชีวิตวัยรุ่นได้อะไรเงี้ย แบบหมายถึงว่าเราก็ไม่ได้แบบ strict
อืม
ว่าแบบจะทำงานทำงานทำงานเรียนเรียนเรียนซะอย่างเดียวเนี่ยเราก็ยังมีเวลาให้แบบ <sighs> โอเคเราค่อยทำงานต่อ
แล้วการที่ทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยอะไรคะสิ่งนี้มันสอนอะไร ให้เรา เติบโตไปกว่าคนในวัยเดียวกันถ้าเราคิดว่า
น่าจะเป็นการ manage ตัวเองได้มั้งครับการจัดการของตัวเองอะไรเงี้ย หมายถึงว่าถ้าเรา เรียนหนักอย่างเดียวเราทำงานหนักอย่างเดียวหรือว่าเราทั้งเรียนทั้งทำงานโดยที่แบบไม่ได้มีเวลาให้ตัวเอง ได้กลับมาคิดบ้างว่าเอ๊ะ ที่ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งหนึ่งเดือนหนึ่งปีเราผ่านอะไรมันมาบ้างอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วผมว่ามันจะ lost ตัวเองแล้วมันก็จะหมด passion ในการทำสิ่งสิ่งนั้นไปอะไรเงี้ย
อืม
อย่างเช่นถ้าเปรียบเทียบเหมือน เด็กที่โดนบังคับว่าจะต้องเรียนอย่างเดียวเรียนเรียนเรียนเสร็จปุ๊บต้องไปเรียนพิเศษอีกต้องอ่านหนังสือนู่นนั่นนี่บางทีมันอาจจะทำให้เกิดความเครียดมากเกินไปแล้วก็แบบสุดท้ายแล้วมันก็จะแบบ เหมือนหมดความอดทนแล้วก็แมวละอะไรเงี้ยการที่แบบหาช่วงเบรกให้ตัวเองให้ตัวเองแบบหาความสุขเล็กๆน้อยๆให้ตัวเองมันก็น่าจะ ช่วยได้มากในการที่เราจะทำสิ่งสิ่งหนึ่งอะไรเงี้ย
แปลว่าตัวเองก็กลับไป เหมือนสะท้อนตัวเองในอดีตบ่อย
บ่อยมากครับคือผมชอบนั่งคุยกับตัวเองอะครับหมายถึงว่าไม่ใช่นั่งไม่ใช่นั่งคุยนะกับตัวเองแบบเอ้ยเป็นไงบ้างนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแต่ว่าคือเราจะนั่งนิ่งๆแล้วเราก็คิดว่าแบบเออที่ผ่านมาเราผ่านอะไรมาบ้างเราแบบ
ๆยังไงยังไงไหนไหนอธิบาย <laughs>
มาจากจุดไหนอะไรเงี้ยเราแบบ ทำมาเท่าไหร่แล้วแล้วพรุ่งนี้เราจะต้องทำอะไรอ่ะเดี๋ยวเราพักหายใจแป๊บนึงนะเดี๋ยวเรากลับมานั่งทบทวนกับตัวเองก่อนว่าสิ่งที่ผ่านมาเรารู้สึกอะไรบ้างอะไรเงี้ย หลังๆมาจะไม่ค่อยปล่อยผ่านเท่าไหร่ครับ
ทำบ่อยแค่ไหนคะแบบนี้
ก็บ่อยอะบ่อยอะครับทุกครั้งที่คิดออกก็จะนั่งแล้วก็ นั่งคิดกับตัวเองอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันอย่างงานของผมเนี้ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันเพราะว่าแบบ
อืม
ถ้าสมมุติว่าเรา งานในวงการบันเทิงมันมีสิ่งอะไรที่ยั่วยุเราเยอะอะไรเงี้ยครับทั้งแบบชื่อเสียงเงินทอง
อืม
ความแบบ ความ ได้นู่นได้นี่อะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่าการที่เรามานั่งกับตัวเองมันก็จะทำให้เราแบบ เหมือน เข้าใจความเป็นจริงมากขึ้นแล้วก็เข้าใจ จุดที่เราเป็นอยู่มากขึ้นอะไรเงี้ยสำหรับตัวผมผมคิดว่ามันทำให้ผมแบบไม่เหลิงไปกับสิ่งพวกนั้นอะไรเงี้ย อืม
งั้นถามจริงๆว่าที่ผ่านมาเคยเหลิงไหม
เคยครับเคยครับ
เล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างช่วงนั้น
มันเป็นช่วงตอนแบบผมมัธยมปลายๆอะไรเงี้ยแล้วก็ มันเป็นความที่แบบเหมือนช่วงนั้นเราจะบินไปบินมาบ่อยแล้วก็มันก็ยังมีผลงานมาเรื่อยๆแต่ไม่ค่อยดังนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าพอเรามีงานในวงการที่กรุงเทพปุ๊บแต่ว่าเรายังเป็นตัวเล็กๆอยู่แต่ว่าพอเรากลับไปที่เชียงใหม่กลับไปที่บ้านเราเราคือแบบดังมากอะไรเงี้ย
อืม อ่า
มันก็เลยมีความแบบ
ยืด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 
พราวในตัวเองนิดนึงอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วแบบ เหมือน พอเอาเข้าจริงๆแล้วมันก็แบบไม่ใช่แบบนั้นอะไรเงี้ย เหมือนผมโชคดีด้วยแหละที่ตอนที่เข้าวงการแรกๆแบบมีพี่ๆแบบ คอยพูดเตือนพูดกรอกหูผมเสมออะไรเงี้ยว่าแบบเออคือสิ่งที่เราอยู่ตรงเนี้ยมันไม่มีอะไรแบบยั่งยืนอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้ว กระแสมันอาจจะมาแป๊บเดียวแล้วมันก็อาจจะไปแล้วก็ได้อะไรเงี้ยสิ่งที่มันจะทำให้เราอยู่นานคือ ความน่ารักเป็นกันเองกับพี่ๆที่เราทำงานด้วยความ เรารู้ว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหนแล้วก็ตั้งใจทำงานให้มันผลงานมันออกมาดีที่สุดอะสิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวการันตีว่าเราจะอยู่ได้นานอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม
คือบทเรียนแบบนั้นหลายๆคนก็มารู้ทีหลังเนาะตอนนั้นช่วงที่สายไปแล้วแต่พอเจเจได้รู้ตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาในวงการบันเทิงมันทำให้เส้นทางในวงการบันเทิงของเจเจมันเปลี่ยนไป
ใช่ครับใช่ครับ
ในทางที่ดีขึ้นยังไงบ้าง
มันก็ทำให้พี่ๆเอ็นดูเรามากขึ้นอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทั้งหมดเพราะว่าอย่างที่ว่าผมเป็นวัยรุ่นนะครับแล้วบางทีมันก็ไม่ได้คิดนิดนึงเวลาทำอะไรเงี้ยมันก็จะมีทำให้แบบ อย่างพี่ๆ เสียใจบ้างหรือว่าพี่ๆผิดหวังบ้างอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเขาก็จะยังเอ็นดูเราเพราะว่าสิ่งที่เราเป็นอะไรเงี้ยผมคิดว่านะ เราก็พยายามทำตัว ให้น่ารัก
อืม
แล้วก็ในส่วนของงานอะไรเงี้ยผมก็ตั้งใจทำกับมันแบบสุดๆไปเลยครับหมายถึงว่าก่อนหน้านี้ที่เราไม่ได้มีความกดดันมากอย่างเช่นที่ผมบอกพี่ว่าแบบช่วงก่อนที่เรายังไม่ได้ดังขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็แบบ เหมือนทำไปเฉยๆอะครับแต่ว่าพอเราเริ่มมีชื่อเสียงจาก Diary Tutsi อะไรเงี้ยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเออมันมีคนที่แบบรอติดตามผลงานเราอยู่เยอะแล้วเราก็ควรจะแบบ ทำให้มันดี ต้องรักษามาตรฐานไม่ก็ดีกว่ามาตรฐานอะไรเงี้ยมันเลยทำให้แบบทุกงานที่ผมรับผมก็ค่อนข้างแบบตั้งใจสุดๆเท่าที่ผมจะทำได้อะไรเงี้ย
อื
อืม
สำหรับเจเจแล้วศิลปินหรือนักแสดงที่ดีคืออะไร
พูดรวมๆได้ไหมครับผมรู้สึกว่าการเป็นศิลปินที่ดีหรือว่านักแสดงที่ดี ก็คือการสร้างความสุขให้คนดูหรือว่าคนฟังให้ได้มากที่สุดครับ หมายถึงว่าการ งานที่เราอยู่มันคือวงการบันเทิงซึ่งชื่อมันก็บอกอยู่แล้วครับหน้าที่ของเราคือการสร้างความสุขให้กับทุกคน ผมว่านั่นคือหน้าที่ของนักแสดงหรือว่าศิลปินที่ดี
อื
ครับ
ม
เพราะว่า อย่างส่วนตัวผมรู้สึกว่า ศิลปินหรือว่า นักแสดงที่ดีอย่างเงี้ยไม่จำเป็นจะต้อง จำเป็นที่จะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคม จำเป็นนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าบางทีแล้วเราก็เป็นคนเหมือนกันมันก็มีสิ่งที่เราผิดพลาดได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ เราก็เลือกจะทำสิ่งที่ดีให้มากที่สุดแหละแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเมื่อไหร่พลาดไปอ่ะ เราก็ผมคิดว่าเราสามารถพลาดได้สิ่งที่มันจะกรองตรงนั้นก็คือวิจารณญาณของคนที่ดูหรือว่าที่ฟังอะไรเงี้ย
อืม
มากกว่าหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าสิ่งที่ดีก็โอเคเก็บไป inspire แต่ว่าสิ่งที่ไม่ดีเราก็ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็ไม่ควรทำแบบผมหรือว่าแบบ
อืม
ใครๆก็ตามที่แบบเคยพลาดอะไรเงี้ยครับ
แล้วมันมีความ ผิดพลาดอันไหนไหมคะที่เจเจรู้สึกว่าทำแล้วแล้วมันทำให้เราเรียนรู้แล้วก็ ปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นหรือเป็นบทเรียนสำหรับเราอะไรเงี้ย
ในการทำงานใช่ไหมครับ มันมีช่วงหนึ่งที่ผมทำงานหนักมากครับช่วง I Hate You I Love You ครับแล้วตอนนั้นผมถ่ายหนังอยู่เรื่องหนึ่งชื่อเรื่องหนังว่า20ใหม่ ที่เล่นกับพี่ใหม่ดาวิกาครับ แล้วช่วงนั้นผมทำงานหนักแบบหนักมากพอเสร็จจาก I Hate You I Love You ตอนตี 4ผมจะต้องกลับเข้าคอนโดไปอาบน้ำเพื่อที่จะออกมา กองหนังตอน6 โมงเช้าอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นอย่างนั้นประมาณ2-3คิวจนแบบช่วงนั้นผม lost ตัวเองมากแล้วผมแบบ ผมควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ครับ แล้วผมก็เหวี่ยงใส่พี่ๆทุกคนเลยอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็เพิ่งมาตกตะกอนได้ตอนหลังว่าโอ้โห มันเป็นสิ่งที่แบบมันแย่มากแล้วเราไม่ควรทำเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบ ตอนหลังจากที่ จบกองไปแล้วแล้วผมมีโอกาสได้ไปเจอกับพี่ๆที่ผมเคยทำไม่ดีไว้วันนั้นผมก็แบบเข้าไปขอโทษเขาเขาก็แบบเออไม่เป็นไรเข้าใจแต่ว่าแบบมันไม่ดีนะเขาก็สอนเราอะไรเงี้ย นั่นเป็นสิ่งที่ผมแบบผมจะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกแล้วผมมองย้อนกลับไปแล้วผมรู้สึกว่าตัวเองทำแย่มากอะไรเงี้ย อืม
อืม ถ้าเรื่องล่าสุดที่เจเจได้กลับไปมองย้อนตัวเองสมมติถ้าต้องมองย้อนตัวเองในช่วงปีที่ผ่านมา เจเจโตขึ้นยังไงบ้างอะคะ ในแง่ของการทำงานโอเคโตขึ้นโตขึ้นอยู่แล้วเพราะว่ามีบทบาทใหม่ทำเพลงใหม่แต่ว่าในแง่ของการเป็นเจเจอะ
ครับ
การเป็นคนคนหนึ่งในวัย24เจเจคิดว่าตัวเองโตขึ้นยังไง
ผม ผมดูแลครอบครัวได้แล้วครับผมคิดว่าดูแลที่บ้านได้ เพราะว่าช่วงตั้งแต่ทำเลือดข้นคนจางทำนายไปนาย มี Great Men Academy ช่วงปีนั้นเป็นปีที่แบบผมยุ่งแบบสุดๆนะครับแล้วผมไม่มีโอกาสได้กลับไปอะไรเงี้ย จนมันจบช่วงประมาณเมษาปีที่แล้ว แล้วผมก็มีเวลาว่างมากขึ้น ก็ได้กลับไปหาที่บ้านมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าโอ้มันกลับพอกลับมารอบนี้แล้วแบบเราดูแบบ มี วุฒิภาวะขึ้นนะครับมีความเป็นผู้นำครอบครัวมากขึ้นอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าอุ่นใจว่าอ๋อโอเคเดี๋ยวถ้าอีกหน่อยเขาแก่ลงมากกว่านี้เราดูแลเขาได้แน่นอนอะไรเงี้ย อืม ครับ
อืมก็24แล้วเนอะอายุกำลังจะ 25แต่ว่าก็ยังเด็กอยู่เลยอะ
24 แล้ว 24 แล้ว ผมดูแลได้แน่นอน ที่แบบพอกลับไป
<laughs> ไม่พี่ไม่ได้เคลือบแคลงอะไร
เออ ครับครับครับผมตอบกับตัวเองอีกรอบ
<laughs> ถ้าย้อนไปตอนเจเจเด็กๆคนวัย24เป็นแบบที่เราเป็นตอนนี้ไหมในความคิด
ผมไม่รู้อะครับถ้าย้อนกลับไปผมรู้สึกว่าเขาก็โตแล้วนะถ้าแบบคนเมื่อก่อนตอนเด็กๆคือแบบ
เคยนึกไหม อืม
อย่างเช่นถ้าเราคุยกันในวงสนทนากับเพื่อนแล้วแบบมีรุ่นพี่คนหนึ่งที่แบบเรารู้จักแล้วเขาอายุ24เราก็จะ24แล้วอะไรเงี้ยแต่พอคือผมรู้สึกว่าตั้งแต่ขึ้นอายุ20มาแล้วทุกอย่างมันเร็วมากเลยครับ เหมือนเพิ่ง20ไปเมื่อวานเนี่ยครับ
อืมจริงเดี๋ยวมันก็จะเร็วอีกค่ะแล้วก็จะ30
ครับ
<laughs> เป้าหมายในวันนี้ของเจเจคืออะไร
ผมอยากให้เพลงดัง <laughs> ครับ หมายถึงว่าพอเราเริ่มเป็นศิลปินเต็มตัวแล้ววันนี้เราออกมาทำเพลงเดี่ยวแบบคนเดียวทำ EP เดี่ยวคนเดียวเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็น ภาพที่ใหญ่มากกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยครับตอนแรกนึกว่าแบบจะได้ทำแค่เพลงเดียวอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันคือมา5เพลง4เพลงบวก1เพลง introduction เป็น EP อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า ภาพ เปิด ของการเป็นศิลปินมันใหญ่มากแล้วมันทำให้ผมแบบแอบคาดหวังครับว่าแบบขอให้มันมาหน่อยเถอะทั้งแบบเราแล้วก็แบบ พี่ๆทีมงานแบบทุกคนแบบใส่เต็มกันมากอะไรเงี้ยแบบอย่างเช่นทีมนาดาวมิวสิกเขาก็ประชุมกันถึงดึกถึงดื่นมีการนัดประชุมกันมีการตรวจเช็คไฟล์นู่นนั่นนี่ ทำ EP นี้ก็ไปทำ song camp ทุกคนก็มารวมกันช่วยกันเสียเวลาประมาณ5คืน6วันอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า พอเราอยู่กับโปรเจกต์นี้มาตั้งแต่แรกปุ๊บเราก็อยากให้มันแบบประสบความสำเร็จอะไรเงี้ย
แต่มันน่าจะอินมากกว่าตอนที่เป็นนายบายนายเนอะเพราะว่าอันนี้มันเป็นทุกกระบวนการจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ ผมว่าถ้าเป็นช่วงนายไปนายมันจะอินเรื่องแบบ ความสัมพันธ์มากกว่าอะไรเงี้ยความสัมพันธ์แล้วก็
อืม
การสร้างตัวตนการทำเพลงอะไรเงี้ย แต่นี้มันคือแบบเราอินแบบอิน detail ครับอินแบบ ทุกกระบวน ทุกระเบียบนิ้วไม่ใช่กระบวนทุกระเบียบนิ้วอะไรเงี้ยทุกกระบวนการ
อืม2 ปีที่แล้วบอกว่าอยากเป็นแรปเปอร์
ครับ ปีนี้ก็คงเป็น ศิลปินนี่แหละครับแล้วก็ทำให้มันดีก่อนครับ ครับ หมายถึงว่าพอผมเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วผมแบบผมไม่อยากปล่อยมันนะผมอยากทำให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยเท่าที่เราจะทำได้แล้วก็ เราค่อยมาเช็คว่าโอเคสรุปแล้วหลังจากนี้เราต้องไปทางไหนต่ออะไรเงี้ย
อืมซึ่งมันก็ตรงกับที่เจเจบอกว่าปกติเป็นคนจะเหมือนชอบกลับไปดูตัวเองในอดีตเนาะซึ่งถ้าเราทำเต็มที่มันจะได้ไม่มีอะไรที่
ครับ ใช่ใช่ใช่เราจะไม่ต้องมานั่งเสียดายทีหลังอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ผมพูดรู้เรื่องใช่ไหมครับ
รู้เรื่องสนุก <laughs> ฝากผลงานให้ฝากผลงานเป็นช่วงฝากเพลง
โอเค โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมมี EP เป็นของตัวเองนะครับหรือว่ามินิอัลบั้มนะครับชื่อว่า Passion and Patience นะครับผมก็มีทั้งหมด 5 เพลงครับเป็น 4 เพลงหลักแล้วก็เป็น 1 เพลง Introduction ครับผมก็ตอนนี้ ปล่อย Introduction กับ เพลงที่ 1 ไปแล้ว ใน YouTube Nadao Music ครับ ก็เพลงที่เป็น Introduction ชื่อเพลงว่านิมมานะครับส่วนเพลงแรกของ EP ก็จะชื่อว่า Very Very Sorry ครับผมตอนนี้ก็สามารถฟังได้ที่ Nadao Music YouTube นะครับแล้วก็ใน Streaming ก็ฟังได้แล้ว
อืมเล่าให้คนฟังอีกนิดนึงว่า passion and patience มันมาจากไหนอะคะ
มันมาจาก ช่วงที่ผมทำงานแล้วผมมองย้อนกลับไปนี่นะครับว่า คือผมรู้สึกว่าตัวเองมาไกลกว่าที่ตัวเองคิดไว้เยอะมากครับ ผมก็เลยมองย้อนกลับไปว่าถ้าสมมุติว่ามัน ยกเลิกไม่มองที่ปัจจัยภายนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบความโชคดีโอกาสจากผู้ใหญ่อะไรเงี้ยคือสิ่งที่เรามันทำให้เรามาถึงทุกวันนี้มันคือ ความตั้งใจแล้วก็ความอดทนของเราด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยเกิดคำว่า passion patience ก็คือไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามผมจะทำทุกอย่างด้วย passion แล้วก็ ผมจะมี patience ที่คอยประคอง passion ไว้อีกที
อืม
นี่ก็เป็นจุด เริ่มต้นของชื่อ EP นี้ ครับ
แต่ก็ดูเป็นวิธีการใช้ชีวิตของเจเจเหมือนกันเนาะหมายถึงว่า
ครับครับ
มันก็สรุป
ครับ
ได้ดี ได้ค่ะก็
ฝากด้วยนะครับ
<laughs> ตอนนี้ก็ยอดวิวเยอะแล้วนี่ใช่ไหมเมื่อคืน
ก็ ค่อยๆไปครับ
<laughs> ถ่อมตัว
<laughs> ยังไม่ขนาดนั้นครับยังไม่ขนาดนั้นครับ
<laughs> โอเคค่ะได้ก็นี่ก็คือบทเรียนในวัย 24 ของเจเจกฤษณภูมิ
ครับ
พิบูลสงครามนะคะก็ วันนี้ก็ จบรายการเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณเจเจมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ติดตามเรื่องราวดีๆ และรายการอื่นๆจาก The Cloud ได้ที่ readthecloud.co หรือแอปพลิเคชันสำหรับฟัง podcast